บัวก็เส้นรถหลายไป
ไป ครับ มื้อนี้เฮามาที่ อาคารศิริราชสภาพรครับสกายวอล์คของเขื่อนสิรินธรนะครับ ครับ ร้านค้าร้านหยังก็เริ่มมีนะครับ นี่ครับ ที่ขายน้ำขายของที่เริ่มมีนักท่องเที่ยวก็มาหลายนะครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยออกมานะครับ มีร้านค้ามีร้านอาหารบริการอะไรครับเด้อเดี๋ยวครับเดี๋ยวนี้ มานะครับ ครับ มาที่ต่างน้ำแบบมาก่อนครับ เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะ
ล่องแพมาแล้วก็เราก็มาเที่ยวที่นี่กันนะคะ
ครับ
เยอะเลย ลูกทีม
เอาเดี๋ยวให้ไก่เพิ่นถ่าสักวัน
ต้องไกด์นำเที่ยวต้องอธิบายนะคะว่ามีอะไรเป็นอะไรยังไง
ยังไงอธิบายไม่ถูกค่ะต้องไปดูเองว่ามันจะสนุกสนานแค่ไหนหรือว่าเราจะทำยังไง
จะพาไปที่ไหนกัน
นี่ไงคะ
นี่ไง
นี่ไงคะก็ยังไม่เคยมาเหมือนกัน
เอา
แต่ว่า
ไก่
เรายังไม่รู้
ไก่น้ำเที่ยวก็ยังไม่เคยมามาเนี่ย
ไม่เคยมา
โอ้ย
นะคะเดี๋ยวจะหลบกล่อง
เอา ให้
อันนี้มันหูจกป่องแปลกๆนะคะ ระวังด้วยนะคะ ใครมีสมบัติพัสถานอะไรก็เก็บไว้ให้ดีเผื่อมันร่วงลงไปข้างล่าง
ระวังเลี้ยนบาปตก
ถ้าอันนั้นร่วงเราก็ออกไม่ได้
อะไรอ่ะ
อะไรค่ะ
อันนั้นอ่ะ อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหนคะ
ระวังแมงขี้ดาดตอมตานะ
ไปย่างไปเรื่อยๆนะพี่
ทัวร์มาจากไหนคะเนี่ยทัวร์เนี่ย
กลัวอะไร
ทัวร์มาจากลืออำนาจค่ะ คนเมืองลือค่ะ
กลุ่มนางฟ้าบรรพุงไส้ค่ะ
ก็จ้าบ่
หาเลาะหา
ผู้นำทีม
จ้ามีประธานค่ะประธานนางฟ้า
จ้าผ้าเมื่อนี่ผ้าน้องๆมาเที่ยวจ้า
ผู้โซเฟอร์พามา สลานใกล้เข้าไปใส่ละ
กลุ่มอิสระค่ะกลุ่มอิสระ เป็นกลุ่มอิสระนะจ้าเด้อกลุ่มนางฟ้าอิสระ
ครับ บรรยากาศครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เดี๋ยวจะพาพี่ๆยังกะว่าไปที่หา
เขาเจ้าเพื่อดีๆเลยนะ
ๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย
สั่งว่าหลายเลย
นางฟ้าอิสระพาพี่ๆไปดูนั่นดูนี่
ไก่
แชะมา แชะมาก็
ๆเอาโทษครับ
มันเป็นยังไงพูดถึงว่า
อ่า
ยังค่ะยังไม่ walk เลย
เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เนี่ยพาพี่ๆรุ่นพี่นี่อาจจะคนไหนเดินไม่ได้ก็เกาะข้างๆไปนะคะ ค่อยๆย่างไปนะคะ อย่าไปมองป่องนะ ให้มองไปด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า
เสียกไปก็ได้
มาสิมาสิก๊อฟมาสิเป็นเด็กรุ่นไหนอ่ะเนี่ยกลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้กลัวดิ
ไม่ได้กลัวก็รีบเดินสิ
เจ็บตีนเฉย
ดีเว้ย
มาค่ะ วันนี้วันหยุดคนเยอะมากมากเลย
หยุดตรงนี้วะ
เอาไปไป
อะไรนะนี่ไง
นี่ครับ
นี่ตรงนี้ได้เลยอยาก
ครับเขา
อยากเที่ยวตรงนี้นะ
เขาให้ถอดเกิบนะครับ
ถอดรองเท้าด้วย
เดี๋ยวครับขออนุญาตเข้าไปก่อนหมูนะครับ เพราะว่าอยากจะไปดูว่า
มานะคะเนี่ย
นะครับ
walk แล้วค่ะ walk แล้ว walk ค่ะ walk
เดี๋ยวครับ เอาละครับ
เดี๋ยว ให้พ่อถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสาม
อ้าวครับ
มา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 ถ่ายรูปมาพี่มาพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวลงมาตะหลาง เอาไปนั่งกันเดี๋ยว
ร้อนขาลูกร้อนขาลูกลูกร้อนขา
โอ้ยหลานโป๊ะโป๊ะเลย
มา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 
เร็วเร็ว
เอามีดมาแม่